นิทานอีสป เรื่อง ปูทะเลกับหมาจิ้งจอก ปูทะเลตัวหนึ่ง เบื่ออาหารใต้ท้องทะเล จึงเดินขึ้นมาหากินบนชายหาด หมาจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่ง เดินเลาะเลียบหาดหาเหยื่อมาหลายวัน เมื่อเห็นปูทะเลตัวใหญ่ ก็ดีใจ ตรงเข้าตะปบจับไว้ทันที ปูทะเลโชคร้ายจึงรำพึงอย่างเศร้าใจว่า โถเอ้ย ไม่น่ารนหาที่ขึ้นมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เลยเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับตนเอง หรือเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัย ย่อมนำมาซึ่งอันตรายและความเดือดร้อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อรับฟังนิทานเรื่องใหม่ๆได้เลยค่ะ